สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมากับบรรยากาศแลงๆนะคะ หลังจากที่ฝนตกไปประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะคะ พี่น้อง แล้วที่นี่กบมันก็หาวเนาะ เพิ่นก็อยากผสมพันธุ์นะคะ ลูกอ๊อดก็ได้นำกบตัวผู้นะคะ ซึ่งที่อยู่ในบ่อกระสังบกนะคะนำมาผสมพันธุ์กับกบตัวเมียที่อยู่ในบ่อปูนซีเมนต์นะคะ ในบ่อ บ่อซีเมนต์นี่นะคะ พี่น้อง กับพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ลูกอ๊อดจับลงไปเบิดเลยนะคะ พี่น้อง แล้วก็บ่ได้นับนะคะ ตัวผู้ที่มีอยู่ทั้งเบิดนี่ก็คือจับลงไปในบ่อซีเมนต์ จับเข้าไปหาตัวเมียให้มันจับคู่กันเองนะคะ พี่น้อง แล้วหลังจากนี้นะคะเฮาก็สิปล่อยไปเลยนะคะ ให้เพิ่นจับคู่กันเองแล้วก็ผสมพันธุ์กันเองนะคะ เมื่อมื้อเช้าเฮาจั่งสิมาเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าไข่หลายไข่น้อยนะคะ พี่น้อง บ่ได้ไปเปิดน้ำใส่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกแฮงเติบอยู่นะคะ พี่น้อง ก็เลยจับลงไปซื่อๆนี่ล่ะนะคะ ก็แล้วแต่เพิ่นสิ จับคู่กันเองนะคะ วิธีการผสมพันธุ์กะ มีแค่นี้ล่ะพี่น้องบ่ได้ ยุ่งยากปานใดนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นมา เข้ามาศึกษานะคะ พี่น้องก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายนะคะ ถ้ามันเป็นการผสมพันธุ์ในฤดูนะคะ ก็คือปกติแล้วกบก็สิผสมพันธุ์ประมาณฤดูฝนนี่ล่ะนะคะก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายนะคะ พี่น้องก็แค่จับตัวผู้นะคะ ลงไปหาตัวเมีย หรือว่าจับตัวเมียลงมาหาตัวผู้ก็ได้คือกันนะคะ พี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กบก็ต้องมีความสมบูรณ์แข็งแรงทั้งสองฝ่ายบ่ว่าสิเป็นตัวเมียบ่ว่าสิเป็นตัวผู้นะคะ ถึงจะสามารถที่จะผสมพันธุ์แล้วก็มีไข่วางไข่ได้นะคะ สมบูรณ์นะคะ พี่น้อง กบตัวเมียเนี่ยสิวางไข่อยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ฟองนะคะสำหรับกบนาลูกผสมเนาะนะคะ กบที่ว่าเฮาเลี้ยงทั่วไปนี่ล่ะนะคะ พี่น้องสิวางไข่อยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ฟองเท่านั้นนะคะ ใน สองพัน หรือ สามพัน ฟองเนี่ยก็สิมีกบไข่ลีบแน่นะคะ ไข่ไม่สมบูรณ์บ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ กบเฮาก็ต้อง บำรุงอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยการให้อาหารนะคะ เป็นอาหารกบที่เต็มที่นะคะ กินละอิ่มนะคะ มีโปรตีนสูงนะคะสำหรับกบตัวผู้แล้วก็กบตัวเมียนะคะ พี่น้องแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้เป็นวิตามินซีนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปให้เพิ่นกินในแต่ละมื้อในแต่ละวันนะคะ ให้เพิ่นอิ่มให้เพิ่นสมบูรณ์นะคะ ถ้ากบมีน้ำมีนวลนะคะ หนังก็สิงามนะคะ ตีนก็สิงามพี่น้องนะคะ จับขึ้นนี่สิหนักตึงๆเลยนะคะสำหรับกบที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ พี่น้อง และถ้าเป็นกบตัวเมียนะคะ จับขึ้นเนี่ยก็สิฮู้เลยว่าในท้องอ่ะมีไข่นะคะ ถ้าพี่น้องผู้ใดเลี้ยงเป็นประจำอยู่แล้วก็สิฮู้เนาะนะคะ นี่แหละนะคะก็เป็นกระบวนการที่ว่าเราเอากบลงผสมพันธุ์ในฤดูกาลนะคะบ่จำเป็นจะต้องเปิดสปริงเกอร์บ่จำเป็นต้องเปิดน้ำหรือว่าเปิดเสียงฟ้าผ่านะคะ ฟ้าร้องใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้าเป็นการผสมพันธุ์กบในฤดูนั่นเองนะคะ พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งที่เพิ่งเข้ามาศึกษา พี่น้องก็สามารถที่จะลองเฮ็ดเบิ่งกันแล้วกันนะคะ เอากบที่พี่น้องไปซื้อมาจากแหล่งรวบรวมต่างๆบ่ว่าสิเป็นตลาดหรือว่าเป็นในฟาร์มของแต่ละหม่องที่ใกล้บ้านของพี่น้องนะคะ ลองเอาตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเนี่ยลองมาทิ้งไว้นะคะ ลองเอาจับมาถิ่มไว้จักคู่สองคู่แล้วก็ปล่อยเบิ่งนะคะ บางที่เพิ่นอาจจะผสมพันธุ์ให้ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะได้ไข่ในปริมาณที่ไม่มาก แต่ว่ามันก็อย่างน้อยก็รู้ว่าวิธีการกระบวนการการผสมพันธุ์นะคะ การเพาะขยายพันธุ์ของกบเนี่ยเป็นจังไดนั่นเองนะคะ พี่น้อง ลูกออดกะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์รวมไปถึงแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบบ่มากกันหน่อยนะคะ พี่น้องหลักการนำไปปรับใส่ในฟาร์มของเจ้าของรวมถึงตัวลูกออดเองนะคะ ถ้าพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบหรือว่าอยากติติงอะไรนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามด้านล่างคลิปได้เลย ลูกออดเองก็สิเข้าไปตอบเนาะนะคะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พี่น้องท่านใดที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาลูกออดกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย พี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลูกออดลงไปในแต่ละคลิปลงไปในแต่ละวันนะคะ พี่น้องเพื่อที่จะเพิ่มเติมความรู้และก็ดำเนินการต่อไปเนาะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า